อุ้ยกระทิงครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ลองอะไรเช่นเดิมนะกลับมาอยู่กับหมายเดิมนะครับ วันนี้จะมาแก้แค้นนะ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ปลาแขยงไปเลยนะ วันนี้จะได้หรือเปล่ามาดูนะครับ เออนี่ผมเกี่ยวเหยื่อนะเบ็ดผมจะใช้สองตัวแล้วนะครับใช้กับน้ำไหลครับให้อันนี้มันไปลงที่พื้น แล้วนี่มันลอยบนนะฮะ เนี่ยเนี่ย อันสั้นลอยบนนะอันล่างอันล่างละละพื้นนะ อ๋อจะได้สักกี่ตัวครับไปดูครับ เหยื่อเป็น ไส้เดือนเหมือนเหมือนเหมือนเคยนะครับ โอ้ปลาหมอนะฮะ ปลาหมอนะครับนี่ ได้อยู่นะครับไซส์ เดี๋ยวสักครู่นะ ผ้า ที่มือแล้วปลาหมออะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมแกะผ้าก่อน อุ้ย มาอีกแล้วครับปลาหลด อ๋อพัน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  ปลาหลดนะครับ อู้ ทิ่มนะ <laughs> เหตุผลหลักเลยที่ต้องเอาผ้ามานะครับปลาหลดมันจะจับยากนะครับ เห็นเห็นเปล่าไม่รู้นะกล้อง อุ้ยกระทิงครับ ล้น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 กระทิงนะฮะเกือบหล่นนะ นี่ ยายอยู่นะฮะ ยายอยู่ยายอยู่ เออโอ้โอ้ หลังมันทิ่มได้นะครับ โอ้ย หลังมันทิ่มได้นะอุ๊ย นี่ครับหลังมันทิ่มได้เนาะไอปลาพวกเนี้ย ตอนมันดิ้นอ่ะเราจะจับอ่ะ โอ้ได้เลือดแล้วฮะ โดนไปสองจึ๊ก โอ้ได้ต้มยำแล้วครับเย็นนี้ โอ้ยฉลาดนะครับ นี่ฮะ ไอ้หลาดอีกแล้วนะครับ ตัวเบลอ ใช้ผ้าจับอย่างง่ายนะปลาไม่ลื่น โอ้มาแล้วครับ อุ้ย มาแล้ว เป้าหมายที่เราจะตกครั้งแรก นั่นก็คือปลาแขยงครับนี่ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย ดูมือผมนะครับตัวใหญ่นะ แขยงที่เนี้ย นี่นะฮะ ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กนะ จะต้ม เดี๋ยวก็ ต้มยำไปพร้อมกับปลาหลดกับปลากระทิงเลยนะ ขยงอีกแล้วนะครับ อันนี้ตัวเล็กหน่อยนะ ได้แกงได้ <laughs> ไม่ใช่ภาพ ถ้าแขยงตัวไม่ใหญ่จับอย่างนี้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวทิ่มนะครับจับที่เงี้ยงเห็นไหม บีบให้แน่นเลย ได้อยู่ <laughs> อือหือ ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่น่าเชื่อ โอ้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เกือบลงน้ำอีกแล้ว อืม โอเคครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะเรามาดูผลงานกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขับกลับไปต้มยำ ปลาก่อนนะ ก็มีปลาหลดสามนะครับปลาหลดสาม ปลาแขยงไม่ใช่ปลาหลดดิปลาหลดสองครับปลากระทิงหนึ่ง แล้วก็เนี่ยสองกระทิงหนึ่งแล้วฉลาดสองนะฮะแล้วแขยงใหญ่เนื้อตัวนึงนะครับต้มยำได้พอดีนะ <laughs> มอง ครับ ก็ถ้าชอบการใช้ชีวิตอยู่อย่าง ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ หากินแบบตามธรรมชาตินะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ บรรยากาศ ท้องทุ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม